สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอวิธีการใช้สื่อในรายวิชาหลักการจัดการเรียนรู้ สื่อของพวกเรามีชื่อว่าวงล้อสัตว์หรรษาสำหรับวิธีการใช้สื่อนะคะ สื่อของพวกเราเป็นวงล้อสัตว์หรรษา ซึ่งเราจะแบ่งกลุ่มเด็กออกเป็น2ตั้งแต่2กลุ่มขึ้นไปนะคะ ให้ตัวแทนของแต่ละกลุ่มออกมาหมุนวงล้อดังนี้นะคะ เมื่อวงล้อหยุดนะคะ ลูกศรชี้ที่จุดใด เช่น ลูกศรชี้ที่น้ำ ให้เด็กๆหารูปสัตว์นะคะที่ เป็นสัตว์นะคะ เช่นนี่นะคะ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำให้มาหนีบที่สื่ออย่างนี้นะคะ และให้เด็กกลุ่มต่อไปออกมาหมุนวงล้อค่ะ และวงล้อหยุด ก็หา สัตว์นะคะ ชื่อผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อมีปีกและบินได้นะคะ ก็ยืนอยู่บนท้องฟ้าอย่างนี้ค่ะ หลังจากที่เราเล่นเกมเสร็จนะคะ สื่อเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเด็กๆก็จะได้รู้ว่าสัตว์แต่ละชนิดอาศัยอยู่ที่ใดนะคะ เช่น ป่าก็จะมีช้าง กระต่าย สิงโต ท้องฟ้าก็จะมีนก ผึ้ง ผีเสื้อนะคะ ในหมู่บ้านก็จะมีสุนัข วัว และแมว และในน้ำก็จะมีกุ้ง ปู และปลาอาศัยอยู่ เด็กๆก็จะได้รู้แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละชนิดค่ะ สื่อวงล้อสัตว์หรรษานะคะ สามารถใช้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์และกิจกรรมเกมการศึกษาได้นะคะ สื่อของพวกเราถ้า ผู้ใดสนใจสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนได้ ซึ่งเหมาะสมกับเด็กปฐมวัยและชั้นอื่นๆค่ะ กลุ่มของพวกเราก็จบการนำเสนอสื่อเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ